สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องมงคลเศรษฐีจะพามาทำบุญที่วัดหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะเราเดินเข้าไปข้างในกันเลย
อำ เรา
จุดแรกทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นที่ใส่บาตรเงินเราก็จะทำบุญแล้วก็ใส่บาตรเงินตามวันเกิดของเราส่วนจุดนี้ก็จะเป็นที่สำหรับใส่น้ำสำหรับหยาดด้านขวามือนะคะ
ซึ่ง ส่วน ส่วน
ก็จะเป็นตู้สำหรับใส่วัตถุมงคลต่างๆ เพื่อให้ผู้คนได้มาบูชาส่วนด้านหน้าที่เราจะเดินไปนะคะ
ส่วน
ก็จะเป็นจุดสำหรับบูชาดอกไม้ธูปเทียนก็จะบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันนะคะ
เราก็
เสร็จแล้วก็ไปไหว้พระกัน จุดนี้ก็สำหรับไหว้พระแล้วก็ขอพรกันนะคะ เสร็จจากจุดนี้เราก็จะไปตรงจุดระฆังเงินระฆังทองกัน จุดระฆังเงินระฆังทองนะคะ เราก็จะมาบูชานะคะ เราก็จะเอาเป็นระฆังทองหนึ่งอัน แล้วก็ระฆังเงินหนึ่งอันเสร็จแล้วเราก็นำไปเขียนชื่อนะคะ
เสร็จ
เขียนชื่อเราแล้วก็พร้อมครอบครัวของเราด้วยถือได้ว่าเป็นการทำบุญอีกแบบหนึ่งนะคะ
ก็
วันนี้เราทำบุญกันหลายจุดมากๆนะคะ ภายในวัดครั้งนะคะ
บาง
เรามีเรื่องที่ไม่สบายใจหรือมีปัญหาอะไรการที่เราได้มาวัด ก็ทำให้เราสบายใจมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำระฆังเงินระฆังทองไปห้อยรวมกันไว้แบบนี้
ขึ้น
เราเองก็เป็นคนศาสนาพุทธนะคะ
เรา
การที่เรามาวัดก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทำบุญกันเสร็จทุกจุดแล้วเราจะเดินขึ้นไปเจดีย์ชั้นสอง
ทำ
เจดีย์นี้ทั้งหมดก็จะมีเก้าชั้น ส่วนชั้นที่สองนะคะ ก็จะมีวัตถุมงคลต่างๆเยอะแยะมากมาย เสร็จแล้วเราก็เดินต่อขึ้นไปยังชั้นเดินต่อไปยังชั้นสี่เลยนะคะ
สาม
วันนี้อากาศดีมากๆ ไม่ร้อน แต่ละชั้นนะคะก็จะมีวัตถุโบราณที่ทางวัดจัดไว้ในตู้อย่างสวยงาม
แต่
มีพระพุทธรูปและรูปภาพอะไรต่างๆ เราก็เดินชมบริเวณนี้จนทั่วนะคะ
เรา
เสร็จแล้วเราจะเดินต่อขึ้นไปยังชั้นที่ห้า ทางเดินก็จะเริ่มแคบลงไปเรื่อยๆนะคะ
ทาง
เพราะว่าเรามาชั้นที่สูงขึ้นแล้วเดินกันต่อนะคะ
เดิน
ไปชั้นที่หกเลยบริเวณชั้นที่หกนะคะ
บริ
ก็จะมีพระพุทธรูปเรียงรายกันอยู่แบบนี้ ซึ่งก็สวยงามมากๆ แล้วก็จัดเป็นระเบียบเรียบ เราจะไปต่อกันชั้นที่เจ็ดเลยนะ
ร้อย
ภารกิจของเราใกล้สำเร็จแล้ว ทางเดินก็จะแคบลงเรื่อยๆค่ะ
เท่า
ไปต่อกันเลยชั้นที่แปด
ไป
สุดท้ายแล้วเรากำลังจะเดินขึ้นไปยังชั้นที่เก้า และแล้วในที่สุดเราก็เป็นผู้พิชิตเจดีย์เก้าชั้นนี้เราอยู่ชั้นที่เก้าของเจดีย์วัดหนองแวงแล้วนะคะ
และ ตอน
เราจะพาชมบรรยากาศโดยรอบการทำบุญแล้วนะ
จบทริป
ส่วนทริปหน้าช่องมงคลเศรษฐีจะพาไปทำบุญที่ไหนต่อรอติดตามรับชมได้เลยกดไลค์กดแชร์ช่องมงคลเศรษฐีเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
ฝากกด